เน้นก่อนนอนอีก
พี่ไม่ได้ว่าพี่ก็ไม่ได้ว่าพี่สวยพี่ก็ไม่ได้ว่าพี่ ก็ไม่ได้ว่าพี่สวยแต่ว่า พี่ก็คือนัดผู้ชายน้องๆที่เคยแบบว่าเคยรู้จักกันเนาะในมออะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
เขาก็เดินมาหา 2-3 วันเขาก็ไม่เจอเราเพราะอีโมมัวแต่ไปซื้อเหล้าไปซื้อโซดาอยู่ ผู้จัดการกูก็เป็น feel แบบว่าแอบไปอุ้ยแอบไปดูแลแขกโต๊ะนั้นโต๊ะนี้แต่จริงๆคือไปแดกกับเขาแล้วก็ไปชนแก้วล้วงไว้ ก็แอบอย่างนั้นแหละกูก็แล่นตามหน้าตามหลังอยู่กูก็อะอุ้ยแฟนผู้จัดการกูเต็มที่มากเดี๋ยวอีเมลก็ต้องมาเปิดเพลงอีต้องก็แอบไปโต๊ะนั้นโต๊ะนี้แบบเป็น feel ไปแอบวุ่นวายไปดูแลจริงๆแล้วคือไม่ คือไปล้วงควยล้วงแต่เราให้กูแล่นไปซื้อเราให้ เฮียอีหลีซุ่มนี่กูหูไตมันแล้ว
ชอบมาก เรื่องนี้
กลับกลายเป็นว่าโอเคกูก็มีอารมณ์ตอนเช้ากูก็ติ้วไม่ไหวเพราะว่ากูปวดแขนปวดขากูว่าจะติ้วสุดท้ายกูก็ยังติ้วไม่ได้อีก เพราะกูเมื่อยกูเก่งขาเพราะได้กูปวดมือ เพราะว่ากูไปยกถังน้ำแข็งยกอีหยังนั่งเสียคือโอเคอย่างน้อยไม่ได้โดนวันสงกรานต์ไม่ได้โดนเยก็ไม่เป็นไรเราก็กลับมานอนเงียบๆแล้วก็ติ้วก็ได้กูก็ยังบ่มีแรงสิลุกขึ้นมาติ้วขึ้นมาอย่างเพราะว่าขาเรามันก็ เคล็ดก็อะไรไปทั่วเนาะ
เน็ตรู้จะยากเน็ตรู้กันเน็ตจะยากเน็ตดาราสาว
พี่ไม่เข้าใจกับบูชนีจริง คือ น้ำหมดก็ต้องเตรียมให้เล่นสั่งน้ำแข็งลงบอกน้ำแข็งก็โกงกูอีกคือบอกน้ำแข็งที่มาเวลาประมาณจากช่วง3 ทุ่มที่มีรถน้ำแข็งผ่านมาเป็น
เออเออ
feel ประมาณว่าโอเคเราเห็นมาอุ้ยเราดีใจว่ามีรถน้ำแข็งมา
เออ
เราก็สั่งลงใช่ไหมน้องเอาลง4 กระสอบ และเอาลงตรงถังให้ลูกค้าได้เลยนะเดี๋ยวพี่จ่ายกูก็ไปจ่ายค่าน้ำแข็งใช่ไหมแล้ววันนี้พอไปเช็คปุ๊บพอมันผ่านไปมันจะไปปล้นอีเมลอีก400คือพี่จ่ายไปแล้ว400มันก็จะไปปล้นอีเมลสายอีก10อีเมลกำลังจะโอนกูแม่หยุดกูจ่ายไปแล้วทำไมต้องพี่น้องต้องมาอีกแล้วผู้ชายก็เป็น บักส่งน้ำแข็งก็แอบตีเนียนขึ้นรถไปแล้วทีเนี้ยถังน้ำแข็งอ่ะไปเปิดดูอีดอกไม่ถึง4 กระสอบคือเอามันกระสอบละ100อ่ะ เอาลงแค่ให้กู2 กระสอบก็แสดงว่ากูก็เจอมิจฉาชีพน้ำแข็ง กูก็มาเจอมิจฉาชีพน้ำแข็งอีกกับระหว่างที่ ผู้จัดการกูคือไม่ได้สนใจอะไรคือแอปไปดูแลลูกค้าแต่คือไปโต๊ะเกย์คือจองโต๊ะให้เกย์ต้องไปดูแลเขา
ใช่
เหี้ยมาก
เพราะว่าดู
อีเมย์ก็เป็น feel แบบว่าไปสบตากับร้านข้างๆแล้วก็เป็น feel แบบว่า
อืม
ดิวผู้ชายผ่านสายตาแล้วก็
เดียวใช่
พอจากนั้นก็พอกูเผลอก็วิ่งเข้าไปหลังเวทีไปดิวแล้วก็นัดเย็ด
ใช่ก็จะห้องน้ำสี่ขาไงเมื่อคืน
กูรู้ไต่พวกผู้จัดการคือเหี้ยมาก เอาไงดี
เรื่องนี้เราต้องไม่ยอมเราต้องจัดสงกรานต์ขึ้นมาเองเพื่อตอบสนองตัณหาเรา
อีตองมาคือมาเมากูคักแท้ มึงยังมาต่อแหล
เออ
กูหูแล้วว่าซูน่ะ มันเอากูมาแค่จัดเวทีชะนีจริงเพื่อที่จะให้ตัวเองได้มั่วเซ็ก ทั้งอีเมทั้งอีต้องกูรู้ไต่พวกมึงแล้ว ต่อไปก็คือปีหน้ากูจะขึ้นรถคน
ไปเหี้ยตรงไหนดีอีนี่ มานอนขำ
<laughs>
กูไม่โดนเย็ดโดนเฮียอะไรหีกูตันแล้วมั้ง
กิ้งฟาง
อะไรป่า
มือก็สาวหน้าเศร้าหรอไม่ต่างจากกูนั่นแหละอีสันดาน แหมมานอนขำชอบใจ
เขาก็ support แม่เสมอ
มาแอลอะไรก่อนมือมึงก็ไม่ได้ว่างเหมือนมือกู
แล้วก็เป็น feel ว่าขอ IG คนนั้นคนนี้แล้วก็วันต่อวันขอ
แหม
IG วันที่13วันที่14เขาก็นัดเข้ามาอีก15ก็เปลี่ยนคนใหม่เอาให้ถึงให้ที่สุดกูรู้ไต่พวกมึงค่ะ
แหม
กูไม่ได้โง่ดักดานแล้ว
มานอนขำกิ้ง
พวกมึงไม่ต้องมาป้อนซีรีแลกกูดอก
มานอนขำกิ้งฉ่ำ
กูรู้แล้วคือ
ตัวเองเถอะ
ไม่เอา
มือก็ไม่ได้ว่างเหมือนกูหรอกค่ะ ลวงยิ่งกว่ากูอีกค่ะ
เขาก็ดูแล take care แขก
แล้วมึงดูอีตาลนะกูจะเปิดคลิปให้ดูกูจะแชร์อีตาลก่อน คืออีตาลก็เป็น feel แอปมาจอยกับแม่ไม่ดูแลเฮียอะไรเลย มึงฟังจุดจบอีตาลนะ
สรุปจัดเวทีเพื่อตอบสนองลูกเต้ากับผู้จัดการ
คือตอนเนี้ยคือกูไปแล้วกูน็อกแล้วกูกลับบ้านไปนอนแล้วกูเหนื่อย อีตาลกลับ8 โมงคือกลับ7 โมง แล้วต้นเหตุอีตาลที่ ตัด8 โมงคือไปนั่งกับผู้ชายแฟตที่ร้านอื่น
เมื่อคืนเขาก็เอาชายไปนั่งอยู่หลังทอม
กูจะแฉให้มันหมดเปลือกไปเลยมา
ต้องเสื้อไผ่นี่ อ๋อ เขาไปลงเอยหรอ ร้านนี้เป็นร้านมั่วสเต็ก ที่เกกับชะนีจริงต้องไป
กูไม่บันทึกคลิปไว้
ไม่ สรุปเวทีชะนีจริงขาดทุนคือกำไร <laughs> จากเวทีสนองความต้องการให้ลูกเต้าแล้วก็ดูจัดการ ตะของในคุ้มเคียงเสียง
กูไม่เข้าใจ แล้วนี่คือ ผู้ชายที่กูเรียกมากิน ก่อนหน้านั้นก่อนสงกรานต์คือ กูก็ออกไปเจอรถเขาขณะที่กูลืมของไว้หน้าบ้านกูก็เลยสั่งน้ำเปล่ามากินหลังจากเยเสร็จ
เออ
หลังจากเยเสร็จกูก็เลยสั่งน้ำเปล่ามากิน
เออ
แล้วกูเลยเอ้า รถแก๊ปคันนั้นทำไมมีอีกคันหนึ่งมาจอดตรงนี้
เออเออ
ก็สรุปว่าผู้ชายที่นอนอยู่กับกูก็คือผู้ชายขับแก๊ป เขาก็เลยถ่ายรูปรถไว้นี่ กูออกไปเอาน้ำเปล่ากับแก๊ปอีกคันนึงแต่อีกคันนึงคือเอ๊ะทำไมมีรถแก๊ป2 คัน อ๋อสรุปว่า กูนึกว่ากูดิวนายแบบจริงๆคือผู้ชาย
เอาไปตัว ขวัญใจอะไรก็ขวัญใจไรเดอร์
คนใจไรเดอร์
ขวัญใจไรเดอร์
กูไม่อยากเป็นเมียแก
ตั้งแก้วตั้งแก้ว โอ้
ถ้าว่าไปเชียงใหม่กับเสือพูดกันได้
ฉันมาเชียงใหม่ก็ได้เสิร์ฟฟู้ดแพนด้า
กูก็ว่ามันมาส่งของ
แต่บางแห่งไทยเราจะหัวมาสัตว์
ไม่คือกูนึกบางทีมันบอกว่า พี่ต้องสั่งอะไร
สั่งอะไรเหรอครับ
เห็นฟู้ดแพนด้าขึ้นมากูเลยว่า เองผู้ชายแม่หรอไว้ใช่จริงๆด้วยแต่ก็ต้องจัดให้เขาเพื่อไม่ให้ไรเดอร์เขาเสียใจ
โอ้ย เก็บคอ เป็นตัวเด้อ ใส่ทั้งหมวกอีโมง
ไม่เอาแล้ว
ใส่ทั้งหมวกอีโมงใส่สุดแก้วเต็มสตรีม บางทีว่าเป็นโจร
กูไม่
โอ้ย
พอแค่นี้แหละ จบรีวิว
สงกรานต์ปีนี้ใครล้มเหลว
กูเป็นชะนีจริงที่ไม่ทิ้งขว้างจริงหรอ กูเป็นชะนีจริงกี่โมงบอกด้วยนะทำไมกู พลาดอะไรทุกอย่างอย่างนี้ ทำไมสงกรานต์กูเล้มเหลวอย่างนี้
โอ๊ยโอ๊ยจะยังไง
กูไม่อยากเป็นชะนีจริงแล้ว
โอ๊ย
กูไม่อยากเป็นชะนีจริงแล้ว
โอ๊ย ลูกเต่าบนสี่กันอยู่บับบับอยู่
ลูกเต้าได้ลูกครึ่ง คือ ลูกตาลูกบ้านดาวทุกคนได้ลูกครึ่งนั่นนี่นู่นกูได้ไรเดอร์แก๊ป ไรเดอร์ฟู้ดแพนด้า กูไม่เข้าใจคือใครเป็นดาวกันแน่ใครคือชะนีจริงดาวชะนีจริง
โอ๊ย โอ๊ยจนมัก
กู มาแค่นี้แหละ ไปแล้ว
เข้าใจเราเป็นยังไง
ต้องออกไหมต้องออกตีเพไหม
ต้องออกเพราะเราต้องไปแก้มือ
แก้มือกี่โมงชะนีเต็มร้านอยู่
เรียกชายมาดูแลหนึ่งคนเร็วๆ
โอเคโอเคเรียกชายก่อน
เอาโลโล
แค่นี้เดี๋ยวมาไลฟ์อีกดึกๆอย่านอนนะ เข้าใจไหม อย่าเพิ่งนอนวันนี้อาจมีรายการชะนีจริง เข้าใจไหม
ว่าฉันเมีย ฉันไม่ควรใจแก๊บ